สวัสดีค่ะ
นี่เขาเรียกอะไรกระบังอ่ะ
พาเพื่อนๆชมดูบรรยากาศ
สวย
ทะเลนะคะ สวยๆงามๆให้เพื่อนๆรับชม
บ้านแล้ว เจ้าของแต่ละคน
เดี๋ยวจะวิ่งขึ้นไปข้างบนนะคะ
ต้องมีคนเข้าออก
ก็จะเก็บบรรยากาศความสวยงามทะเลให้เพื่อนๆรับชมนะคะ
มันต้องใจเย็นนะ
แถวเนินพญาใช่ไหม เขาเรียกเนินพญาเนาะ
เข้าเกียร์ผิด เข้าเกียร์ผิดเข้าเกียร์ว่าง
คนขับรถมีการเข้าเกียร์
เข้าเกียร์
มีต้นมะพร้าว
L เกียร์ขึ้นเขา
อ๋อทะเลคุ้งวิมานนะคะ
เกียร์บีไม่ออกเกียร์ดีไม่ไปเหรอคะ
พัง
นี่
เกียร์ B D ก็ลากเกียร์พังเลย
อันนี้คือมันมันหนืดเครื่องแต่ว่ามันขึ้นให้เรา
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมที่ จุดชมวิวที่เนินพญานะคะ
มันดึงไง ถ้ามันเกียร์ต่ำมันก็จะดึง
อันนี้ป้าเหยียบสุดเลยนะ
เหยียบทุกเกียร์
เหยียบสุดครับผมแล้วก็เกียร์หนึ่งเกียร์สอง
จะพาเพื่อนๆเดินชมดูบรรยากาศที่เนิน
เปลี่ยนเร็วก็ลาก
ถ้าถ้าเกียร์สี่น่าจะช้า
พญา สวยงาม
ดึง
เอ๊ะ ตรงนี้น้องเพิ่งเคยมาหรือยังวะแม่ป๊าป๊าเคยพามายัง เนี่ย ที่จุดชมวิวข้างบนนี่สวยงามนะ
เคยมาแล้วนี่ไปฝั่งนู้นก่อนเลย
นู่นนะพี่ที่จอด
ร้อน
ฝั่งทางโน้นอะ
ร้อน
ย้อนกลับไป
ออกไปทาง
ตามรถตู้ไป
ดูจอด
นี่ก็ที่จอด
รถตู้เขาคงจะจอดตรงนั้นแหละ แต่เราก็มีจอดตรงนู้นเนี่ยเราเลี้ยวเข้าไปเลย
อ้าวมีคนออกแต่เขาเข้าไง
ไม่เขาออกเราเข้าก่อน
รถตู้เข้าอยู่
ไม่รถตู้ก็เข้าตรงนู้น เราก็เข้าตรงนี้เพราะเรามาก่อน
เข้าก่อนเรามา
เรามาก่อนเราก็จอดก่อนสิ
เอามาสิบเลยครับ